สำหรับโมดูลนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เพื่อให้เข้าใจถึงบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศกับห่วงโซ่อุปทาน สอง เพื่อให้เข้าใจถึงการเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลส่วนต่างๆของระบบห่วงโซ่อุปทาน และ สาม เพื่อให้เข้าใจถึงเทคโนโลยีระบบบ่งชี้ที่ใช้ในปัจจุบันกับการสืบกลับสินค้า
เอ็มนี่คือ
เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของบทเรียน ผู้จัดทำเนื้อหาจึงได้กำหนดหัวข้อของการเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงระบบสารสนเทศ เพื่อห่วงโซ่อุปทานและ Logistics ไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง บทนำ สอง ระบบสารสนเทศสำหรับบริหารจัดการระบบ Logistics และโซ่อุปทาน สาม ระบบสนับสนุนการตัดสินใจในกระบวนการ Logistics และโซ่อุปทาน สี่ เทคโนโลยีการชี้บ่ง ห้า ระบบในการสืบค้นและสอบย้อนกลับ และ หก การบูรณาการเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาโซ่อุปทาน
แล้วก็ทะเลาะกันสองคนนั้นก็ทะเลาะกันรุนแรง
จากบทที่ผ่านมาทำให้เราทราบว่าปัจจุบันนี้รูปแบบของธุรกิจมีความเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานและความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้การบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน มีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น ในองค์กรขนาดเล็ก ระบบสารสนเทศยังไม่มีความซับซ้อนเท่าไหร่นัก แต่ในองค์กรขนาดใหญ่ มีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ช่วยผู้บริหารในการบริหารตัดสินใจ อีกทั้งผู้บริหารยังสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ขององค์กร โดยได้จากข้อมูลปัจจุบันอีกด้วยครับ ทราบหรือไม่ครับว่าระบบสารสนเทศใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการห่วงโซ่อุปทาน และระบบ Logistics ได้อย่างไรครับ ถ้าอยากทราบแล้วไปศึกษาเนื้อหากันเลยครับ
อ๋อ ผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมไม่รู้เรื่อง มาทางด้านสายอาหารกันเพราะว่า
จากบทเรียนที่ผ่านมาเราจะพบว่าการสื่อสารภายในองค์กรเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ตั้งแต่กิจกรรมต้นน้ำไปจนถึงกิจกรรมปลายน้ำ การเชื่อมโยงต่างๆเหล่านี้ให้ได้ประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นตัวเชื่อมโยง เทคโนโลยีสารสนเทศจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งมาช่วยเราในการแก้ปัญหาห่วงโซ่อุปทานสำหรับหัวข้อแรกของโมดูลนี้เราจะมาศึกษาถึงปัญหาต่างๆของห่วงโซ่อุปทานที่สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการห่วงโซ่อุปทานกันนะครับ คลิกไฟล์วิดีโอเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
แต่รูปงานกีฬางานราตรีคือราตรีนะ